รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พอเห็นว่ามีผักบางคนก็ไม่แตะอาหารจานนั้นเลยแต่สำหรับ CIY เทปนี้บอกเลยว่าคนไม่กินผักจะต้องเปลี่ยนใจหันมารักเมนูผักมากๆอย่างแน่นอน ไม่ใช่แค่เด็กเท่านั้นนะครับที่ไม่ชอบกินผักผู้ใหญ่อย่างเราๆเนี่ยก็เป็นเหมือนกันบางคนก็บอกว่ามันขมบ้างบางคนก็บอกว่าแบบผักนี่มันเหม็นเขียวนะครับแค่เห็นผักในจานก็แบบเอ้ยไม่อยากกินอาหารเข้าไปละการที่จะทำให้คนไม่กินผักเนี่ยหันมากินผักง่ายๆเลยนะครับก็คือว่าไม่ต้องให้เห็นผักไปเลยซุปผักเนี่ยแหละผมบอกว่าเนียนที่สุดไปทำกันเลยอย่างแรกที่จะทำให้คนรู้สึกแบบไม่กินผักหันมากินผักได้คือว่าเราจะไม่ให้เห็นสภาพความเป็นผักเลยดูบางคนเจอแบบนี้เข้าไปแบบเป็นลมเริ่มต้นกันเลยจากการ เตรียมผักกันก่อนนะครับเรามีพระเอกของเราก็คือบรอกโคลีนี่ใช้บรอกโคลีประมาณสัก250 กรัม แล้วก็ดอกกระหล่ำก็เท่าๆกันนะครับวิธีการเตรียมนะครับ เราจะหั่นเขาเป็นชิ้นเท่าๆกันหั่นโคนไปเลยนี่หลังจากนั้นเขาจะกลายเป็นต้นไม้ต้นเล็กๆเราจะเก็บส่วนหนึ่งเอาไว้ตกแต่งนะครับให้ซุปผักของเรามันมีชิ้นผักอยู่ด้วยไม่ใช่ว่าแบบเป็นซุปเนียนตลอดที่เหลือนะครับเราก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเพราะว่าเราจะไปเคี่ยวให้เขาสุกเสร็จปุ๊บเราก็จะปั่นให้ละเอียดเลยตรงโคนนะครับถ้าใครแบบกลัวแข็งเราก็ปอกเปลือกออกได้นิดหน่อยจากนั้นนะครับมาดอกกระหล่ำบ้างโหเห็นเป็นหัวแบบนี้ไม่น่ากินใช่ไหมครับดอกกระหล่ำเทคนิคของมันก็คือว่าดอกกระหล่ำเขาเนี่ยข้างในเขาแน่นมากแล้วก็จะมีหนอนอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นวิธีการเตรียมดอกกระหล่ำก็คือว่าเราจะเตรียมน้ำใส่อ่างอย่างนี้ไว้นะครับเติมน้ำส้มสายชูลงไปน้ำส้มสายชูกับผสมกับน้ำเนี่ยเจอดอกกระหล่ำหนอนมันจะแบบตะเกียกตะกายออกมาหั่นเลย นี่ หั่นดอกกระหล่ำเตรียมเอาไว้ แล้วก็เอาลงไปในน้ำผสมน้ำส้มสายชูได้เลย อย่าลืมแยกดอกเล็กๆไว้ด้วยนะครับเพื่อความสวยงาม ใช้ประมาณเท่าๆกันกับตัวบรอกโคลีของเรา ล้างด้วยน้ำส้มสายชูแบบนี้ถ้ามีหนอนหนอนก็จะแบบเอ้ยกระดึบออกมาถ้าไม่มีก็ดีแล้ว เรียบร้อยแล้วก็เก็บไว้ที่ข้างๆกัน เหลือผัก อีก2ชนิดนะครับที่เป็นหัวใจของซุปหอมหัวใหญ่กับมันฝรั่งนั่นเองนะครับจะใช้หอมหัวใหญ่ประมาณเนี้ย1หัวมันฝรั่งก็จะใช้ประมาณสัก2ลูกเล็กหั่นเต๋าไว้ เรียบร้อยเสร็จสับจากนั้นก็หอมหมูใหญ่ใช้1ถ้วยครึ่งนะครับเราก็จะสับ หอมหมูใหญ่ให้เขาแบบ ละเอียดหน่อย นี่ สับแบบหยาบๆไม่ต้องละเอียดจัดก็ได้นะครับเพราะว่าสุดท้ายเราจะเอาไปปั่นอยู่แล้วเครื่องทุกอย่างพร้อมเราจะเคี่ยวทุกอย่างด้วยสต๊อกไก่เพราะฉะนั้นต้องเตรียมไว้ด้วยสต๊อกไก่เทน้ำมันมะกอกลงไปเลย2ช้อนโต๊ะ พอน้ำมันร้อนปุ๊บ หอมใหญ่ลงเลย เสียงมานี่ตามหลักสูตรทุกอย่าง เราจะผัดหอมใหญ่ให้หอมเลยนะครับปกติแล้วเนี่ยหอมใหญ่ของเรามันจะมีรสเผ็ดเวลาแบบคนกินดิบไม่ชอบเลยแต่เมื่อโดนความร้อนแบบนี้นะครับหอมใหญ่เขาจะเปลี่ยนความเผ็ดเป็นความหวานอร่อยมากขั้นตอนตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะใส่เกลือลงนิดหน่อยได้ เมื่อหอมเราสุกใสนะครับผักกระหล่ำกับบรอกโคลีเตรียมมาผัดด้วยเลย เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยทำไมไม่แบบเอาสต๊อกมาตั้งไฟเอาผักใส่ทั้งหมดแล้วก็เคี่ยวไปเลย การที่ผักโดนไฟก่อนจะทำให้ความหวานความหอมของผักมันออกมามากขึ้นแตกต่างกันจากการเอาไปต้มโดยตรงนะครับ จากนั้นนะครับมันฝรั่งที่เตรียมไว้ใส่ลงไปเลยนี่ หลายคนถามว่าแบบเฮ้ยทำไมต้องใส่มันฝรั่งด้วยล่ะไม่ใส่ก็ได้นะครับเพราะว่าตัวบรอกโคลีกับตัวกระดอกกระหล่ำของเราเขาเรียกว่าเป็นผักที่มันมีเนื้ออยู่แล้วที่เราใส่มันฝรั่งลงไปอ่ะมันเหมือนเราใส่แป้งลงไปในซุปเพื่อให้แป้งมันมีความข้นแบบเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ พอมาถึงตอนนี้นะครับเมื่อแบบบรอกโคลีของเราเริ่มสุกดอกกระหล่ำของเราเริ่มสุกแล้วนะครับเราก็จะเติมสต๊อก ไก่ลงไปเลยใช้สต๊อกไก่ประมาณ4ถ้วยหรือ1ลิตรนั่นเอง เฮ้ยมันหอมมากเลยตอนนี้นะครับต้องมาเช็คก่อนว่าผักของเราสุกนุ่มยังมันฝรั่งเนี่ยโอ้โหถูกจิ้มโดยง่ายดูได้ปึ๊บโอ้ยนุ่มเละละดูนะครับซุปนะครับเป็นอาหารที่อุดมไปด้วยแบบผักแบบอัดแน่นมากเราจะทำลายหลักฐานของเราเรียบร้อยเราจะเอาผักที่มันเห็นเป็นก้อนเป็นชิ้นเป็นอันเนี่ยปั่นให้แบบละเอียดเลย คิดดูนะครับถ้าเราเสิร์ฟทั้งแบบนี้เลยจะมีใครกินไหมเห็นเป็นดอกเห็นเป็นต้นเห็นเป็นก้านเนี่ยแต่ถ้าเราเอามาปั่นซะรับรองว่ารสคล่องคอ ปั่นเลย นี่เนียนละเอียดแล้วนะครับหยุดปั่นได้ เดี๋ยวเราจะถ่ายเนื้อซุปของเรา ลงมาในหม้อนี่เอง ให้เช็คความข้นเลย ว่าซุปของเราข้นไปหรือเปล่า อย่างลักษณะแบบนี้ผมว่าข้นเกินไป เติมน้ำสต๊อกไก่ลงไปลดความข้นได้ให้มันเจือจางลงนะครับ พอซุปเราเริ่มกลับมาเดือดนะครับบรอกโคลีดอกกระหล่ำที่เราเตรียมเอาไว้เล็กๆเนี่ยใส่ลงไปเลย การทำแบบนี้เป็นการสร้างสีสันให้กับซุปของเรา แต่ว่าถ้าไม่ชอบกินจริงๆ แบบเห็นไม่ได้จริงๆ ก็ไม่ต้องใส่ เมื่อผักที่เราใส่ไปพอสุกนะครับ เดี๋ยวเราจะปรุงรสสุดท้ายเลย มีอะไรบ้าง มีเชดดาร์ชีสนะครับ เราจะใส่ประมาณ 50 กรัม หรือประมาณถ้วยนี้เราจะใส่ก่อนเพราะว่าเชดดาร์ชีสมีความเค็ม เอาใจคนที่กินผักไม่เป็นนั่นเอง เวลาใส่ชีสเข้าไปนะมันแบบโอ้โห ต่อไปก็ครีมจัดไปเลย ครึ่งถ้วย ครีมนะครับ จะทำให้ ซุปของเรามันนัว มันเนียนขึ้นดู สุดท้ายเลย เกลือนะครับ เกลือที่เหลือ หลังจากที่เราโรยไปแล้วเนี่ยก็ใส่ไปได้เลย แล้วก็จะใช้พริกไทยดำ1/4ช้อนชาใส่ไปด้วย ถึงเวลาแล้วนะครับ ชิมให้คนไม่กินผักดู มันเนียนมาก กลมกล่อมไม่รู้จะพูดยังไง กลิ่นมันหอมแล้วแบบไม่มีความเหม็นเขียว ไม่มีรสชาติของแบบผักที่เรารู้สึกกินไม่ลงเลย ใครที่ไม่กินผักนะ ต้องขอท้า ให้มาลองกินดู รับรองว่าอร่อยเด็ด รอช้าอยู่ใยจัดจานกันเลย เท่านี้นะครับ คนไม่กินผักก็กินซุปผักได้สบาย ซุปผักอร่อยๆอย่างซุปบรอกโคลีกะหล่ำดอกก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆที่ไม่กินผักหวั่นไหวกันบ้างหรือเปล่า ถ้ายัง CIY เบรกหน้าเรามีเมนูผักที่แสนอร่อยมานำเสนออีก รับรองจะต้องเปลี่ยนใจมากินผักชัวร์